สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 192 นะครับ มีพระสวยๆ20 รายการมานำเสนอนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าแชทไลน์เบอร์โทรได้นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะนี่นะครับ บ้านมุงพระเครื่อง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการองค์ละ200 บาทช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมจะลงคลิป วันละ2รอบนะครับ รอบเช้าก็ตี 4ไม่เกินตี 5นะครับ รอบบ่ายก็ตีบ่าย 2ไม่เกินบ่าย 3นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 192 เลยนะครับ ภาพไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้นะ มือผมยังไม่ค่อยปกตินะครับ บอกตรงๆเลย นี่นะครับ เป็นเนื้อดินพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะ เนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับ นี่มีกระเทาะมุมหน่อยนะครับ เจ้าของเก็บไว้ไม่ดี นี่นะครับ รายการที่ 2 เป็นพิมพ์พระไสยญาตินะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แต่จะเป็นที่ไหนยังไงนี่ผมไม่ทราบแน่นอนนะ แต่เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับนี่แห้งกักเลย เป็นพระพิมพ์ประจำวันอังคารนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะ รายการที่ 3 เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ พระจะลอยๆหน่อยนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ฝังพลอยด้านหลังนะ พระไม่รู้ไปโดนน้ำโดนอะไรมานะครับ เหมือนพระโดนน้ำนะครับ ก็ตามสภาพนี้เลยนะ แต่กระเทาะกระเทาะลอยๆหน่อย รายการที่ 4 เป็นเหรียญจิกโกเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะ ปี 06 นะครับนี่ สวยๆเลย ท่านใดสนใจนะครับ รายการที่ 5 เป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ ซื้อ 1 ได้ 2 เลยนะครับเลี่ยมเก่านี่ครับ 2 หน้านะครับ 2 หน้าเหมือนกันเลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พัดยศคู่นะครับ รายการที่ 6 เป็นภาพปิดตานะครับ เก่ากักเลยนี่เลี่ยมพลาสติกเก่ามาเลยนะ ด้านหลังมีแปะทองนิดๆนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หรือพระพนมมือเนี่ย เรียกไม่ถูกนะครับ ตามภาพเลยดีกว่า จะพนมมือนะ ไม่ใช่ปิดตานะครับ ขอโทษนะครับ บอกผิด รายการที่ 7 เป็นผ้าหลวงพ่อโตนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่านะ นี่นะครับ ด้านหลังเรียบนะครับ องค์จะไม่โตมากนะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะครับนี่ รายการที่ 8 ผมดูว่าเป็นพระเนื้อผงนะเป็นพิมพ์ยืนนะครับประธานพรยกมือข้างเดียวนะเป็นดินผสมผงนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามโบราณดีนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการที่9เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับ ปี29นะครับปี29หลังพปลนะครับนี่ มากันแบบสวยๆหน้าชัดๆเลยนะครับตึงเป๊ะเลย รายการที่10อุ้ย นี่นะครับทรงม้านะครับเป็นพระนเรศวรทรงม้าพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ออกที่ไหนยังไงพิธีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมว่าเป็นเหรียญรูปทรงสวยงามดีนะ ออกแบบได้ดีนะครับนี่ รายการที่11เป็นพระนะครับ เป็นพระเนื้อ ออกเนื้อดินนะครับ คราบไข่เยอะนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับทรงไก่นะครับแต่องค์จะโตกว่าหลวงพ่อปานนิดไม่รู้ท่านใดออกนะครับ แต่ผมว่าพระเขาเก่านะ หมายเลข12เป็นพระเนื้อดินนะครับ เนื้อดินยอดขุนพลนะครับ ไม่ทราบว่ากุไหนอะไรยังไงนะครับเนื้อหาจัดจ้านดีนะครับ นี่ตัดตอกนะครับข้างๆมีลาลักษณ์นะครับแต่ไม่รู้ออกที่ไหนนะ รายการที่13อุ้ย เป็นพระฤาษีนะครับฤาษีตะกั่วนะครับนี่ เป็นฤาษีตะกั่วนะครับ หล่อตันนะครับหล่อตันเลย เก่าปึกเลยนะ รายการที่14เป็นพระทรงขี่ไก่เหมือนกันนะครับนี่นะครับพิมพ์ทรงของพ่อปานนะ แต่ผมว่าเป็นที่ไหนผมไม่รู้นะครับแต่เนื้อหาเก่านะครับ เผื่อมีเกจิอื่นออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะหันไก่คนละฝั่งนะครับ นี่หันมาทางด้านขวามือเรานะ หลวงพ่อปานสึกจะไปทางด้านซ้ายนะครับ ผมสังเกตเองนะ รายการที่15เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับเนื้อหนาปึกเลย นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ เนื้อหาจัดจ้านมาก รายการที่16เป็นตะกรุดทองแดงเก่านะครับแต่ฉักเชือกนะครับ ผมว่าเชือกอันนี้น่าจะมาถักใหม่นะครับเชือกเดิมน่าจะเป็นอันล่างนี้ แต่เชือกอาจจะขาดไปอาจจะมาถักใหม่นะครับ แต่เป็นทองแดงเก่ามากเลยนะครับเก่าเลยล่ะ เนื้อมะขามเปียกเลยทองแดง รายการที่17อันนี้คุ้มเลยนะครับมาเป็นชุดเลยนะครับ เป็นมีเนียมนะครับ2ดอกแล้วก็ถักเชือกสีแดงดอกหนึ่ง2ดอกเหมือนกันนะครับอย่างละ2ดอกนะครับนี่นะครับ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับพร้อมเชือกนะครับรายการนี้ก็200 บาทนะอุ้ย โทษนะครับ นี่นะครับ รายการที่18เป็นลูกอมนะครับ ลูกอมแต่ว่าเขาได้ในน้ำนะมันเป็นเหมือนโลหะเลยนะครับ ลักษณะมีน้ำหนักมากเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อผงนะครับเป็นโลหะแต่จะเป็นตะกั่วหรืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคราบไคลมันขึ้นอย่างนี้เลย แต่เก่านะครับเก่า นี่นะครับ รายการที่19เป็นพระหูยานนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าเลี่ยมพลาสติกวินเทจเลยนะ นี่นะครับ เป็นพลาสติกเก่านะครับ รายการที่20ผมเคยได้มาครั้งแล้วมีคนปิดไปแล้วนะ เป็นพระราหูนะครับ เข้าไปบ้านเดิมนะได้มา เก่านะครับแต่ผมว่า ไม่ทราบที่แต่เนื้อหาดีมากนะครับ เป็นเนื้อใบลานผสมนะครับเนี่ยออกผสมเนื้อแน่นๆเลย เนื้อหาเก่านะครับครบ20รายการนะครับ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับนี่นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณครับ